พี่ มีใครอยู่ไหม อุ้ยตีนเขาอยู่ตรงนี้ พี่สวัสดีครับ มาหาพี่สอนนะครับพี่ ไม่ใช่ ไอ เขาเป็นช่างทำถนนเส้นนี้ครับพี่พี่รู้จักไหมพี่สอน ไม่รู้จักเลยเหรอมีคนงานอยู่ที่ไหนอีกบ้างครับพี่ ตรงตลาดอะเหรอโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่สวัสดีครับ รู้จักพี่สอนเปล่า พี่สอนบ้านเนินมะม่วงอะจ้า เขาบอกว่าทำงานก่อสร้างถนนเส้นเนี้ย
ตลาด
ตลาด
ที่สอนไม่น่าใช่เมียก็ชื่อเมย์หรือเปล่าไม่รู้
เออไม่แน่ใจแฟนใหม่
ไม่แน่ใจแฟนใหม่ใช่ใช่ไหมเขาเป็นคนที่ไหนล่ะครับพี่
แฟนเขาเป็นคนอีสาน
เป็นคนอีสานเหรอเออไม่แน่ใจเหมือนกันน่ะคนชื่อสอนคนนี้อยู่ที่ไหนเหรอ
อยู่ตรงไหนวะ หน้าปั๊มนู่นนะครับ
โอ้ยมันตามหายากหาเย็นอะไรขนาดนี้เนาะ
ภารกิจตามหาแม่ให้กับพี่แอนหลังเราลงพื้นที่บ้านห้วยขมิ้นแห้งจังหวัดพิจิตรแล้วยังหารอยต่อเชื่อมไปหาแม่ฉลวยไม่ได้ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปแถวแถวตลาดโพทะเลเพื่อตามหาพ่อสอนอดีตแฟนของแม่ฉลวยเพื่อสอบถามว่าตอนนี้แม่ฉลวยไปอยู่พิกัดไหนกันแน่ครับ
เนี่ยเหรอ ดูดบุหรี่
เนี่ยแม่ก็ตรงนั้น
โอ้วะ สวัสดีจ้า แม่หนูมาหาเอ่อพี่สอน พี่สอนบ้านเนินมะม่วงอะจ้ะ อยู่แถวนี้ไหม หนูมาหาคนคนก่อสร้างนี่แหละคนคนทำถนนนี่แหละเขาบอกว่าคนที่หนูตามหาอยู่เนี่ยเขาทำถนนอยู่แถวตลาดนะครับผม พี่พี่รู้จักพี่สอนไหม คนนั้นหรือเปล่า ไม่ใช่เหรอ
เขาบอกว่าทำอยู่ตรงหน้าพีทีอ่ะ สองคนผัวเมีย
เหรอ สวัสดีครับพี่พี่รู้จักพี่สอนไหม หรือว่าพี่พี่ชื่อสอนใช่ไหม <laughs> หนูชื่อเต้ยนะ เต้ยทำรายการตามหาคนที่พลัดพรากจากกัน มีลูกเขาจะตามหาแม่ แล้วเขาบอกว่าแม่ชื่อหลวยฉินสูงเนิน
ชื่ออะไรลูกอ่ะ
ลูกเขาชื่อแอน พี่พี่สอนเป็นคนบ้านเนินมะม่วงไหมครับ อ่ะใช่แล้วล่ะ โอเค
นี่แหละครับพ่อสอนแฟนเก่าของแม่ฉลวยคนที่เราตามหาเมื่อตามมาจนถูกตัวแล้วเราก็ไม่รีรอที่จะสอบถามเขาถึงพิกัดปัจจุบันของแม่ฉลวยทันที
แม่เขาอยู่ไอ้ประจิน
อยู่ปาจีนใช่ไหมตะเกียเต้ยเจอพี่พี่หมาย ที่ที่อบตแล้วพี่หมายบอกว่าเอ๊ะไม่ไม่แน่ใจว่าแฟนเขาจะรู้หรือเปล่าครับผมก็เลยให้มาสอบถามที่นี่ดูอยู่ที่ปาจีนพี่พี่
ก็ ก็ให้ ประจินที่โรงงานโรงงานอะไรนะเหนอ
นี่ลูกสาวเขานะเหมือนแม่เขาไหม
เหมือนเหมือนเหมือนรถเลย
ใช่ไหม
แม่
ฮะใช่ไหม
ชื่อจริงชื่อจริงชื่อจะรวย
ใช่อ่าใช่ใช่ชื่อฉลวยแม่หลวย
เมีย ก็ลูกเมียมึงไม่ใช่เหรอ
อืม
ก็ลูกเมียมึงเมียก่อนมึงอ่ะ
ไม่ใช่ ไออันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวอะไรกันนะไม่ไม่ใช่เรื่องผัวผัวเมียเมียอะไรกันนะ
ไม่ได้ทะเลาะกันนะ
อ๋ออ๋อโอเคแม่ถือท่อนเหล็กเนี่ยเต้ยก็เก่งๆไง
ทำกัน
พอสอนให้คำตอบเราไม่ได้ทางเดียวและตัวเลือกเดียวตอนนี้คืออีเต้ยอีจันตัดสินใจเสี่ยงดวงเอาข้อมูลที่พิทิศให้เรามาไปขอให้เจ้าหน้าที่อำเภอโพทะเลเช็คพิกัดปัจจุบันของแม่ฉลวยให้ครับโชคดีของเราที่เจ้าหน้าที่เข้าใจในเจตนารายการในที่สุดทำให้เราได้ข้อมูลของแม่ฉลวยมาแล้วครับ โอเค
ถ้าเขาไม่เป็น
ได้ขอบคุณพี่มากๆเลยนะจริงๆอ่ะตัวเลือกเนี้ยเป็นตัวเลือกสุดท้ายที่ได้จะมาขอความอนุเคราะห์พี่อ่ะขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่ครับ
ไม่ต้องค่ะ
พี่ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ และในที่สุดช้อยสุดท้ายของเราที่เราเลือกที่จะเสี่ยงมา
เราก็หงาย
ถามข้อมูลส่วนตัว หงายการ์ดเสี่ยงดวง
หงายไพ่ใบสุดท้าย
ไพ่ใบสุดท้ายต้องเสี่ยงดวงเป้าหมายต่อไปของเราก็คืออยู่ที่หมู่สามตำบลหนองโพรงอำเภอศรีมหาโพธิ์ลองโทรหาลูกเขากันไหม
<laughs> อืม
ว่าหลายเสียงชาวบ้านเขาบอกว่าเขาย้ายไปอยู่กับลูกใช่ไหม
อ่านี่มีตรงนี้
มีเบอร์ลูกเขาแหละ
The number you're trying to reach cannot be connected.
อ่า
ทำไมล่ะ คุณจริยา
The number you're trying to reach cannot be connected.
The number you're trying to reach cannot be connect งั้นก็เจอกันที่หมู่สามค่ะ ถ้าจะขนาดนี้แล้วก็
ไปกันต่อ
จากอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรทีมงานอีเต้ยอีจันมุ่งหน้ามาต่อที่อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีหลายชั่วโมงใช้ได้จนในที่สุดก็มาถึงปลายทางเราสอบถามเส้นทางมาเรื่อยๆเป้าหมายคือบ้านหลังหนึ่งในหมู่ที่สามตำบลหนองโพรงจุดเริ่มต้นที่นี่ก็คงหนีไม่พ้นบ้านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามนี่แหละครับ
สวัสดีครับ อันนี้แม่ผู้ใหญ่เหรอ สวัสดีครับจากอีเต้ยอีจันนะครับเต้ยทำรายการตามหาคนพลัดพรากจากกัน พอดีมีลูกเขาจะตามหาแม่เขาเป็นลูกบ้านอยู่หมู่สามครับผมก็เลยจะมาขอความอนุเคราะห์หน่อย ชื่อแม่ บุญชูฉินสูงเนิน อยู่กับบ้านคนชื่อจริยาพ่อสวัสดีครับจะอายุประมาณเจ็ดสิบแล้วอะครับผมนะครับผม
เป็นบ้านจัดสรรฮะเดี๋ยวเข้าไปวนหาเลยเนาะ
ได้รบกวนหน่อยนะครับโอเค กลัวว่าแม่เขาจะอยู่บ้านคนเดียวแล้วแล้วเราจะไปบุกรุกไงกลัวแม่เขาตกใจก็เลยจะขอผู้ใหญ่พาไป โอเคผู้ใหญ่น่ารักมาก ความอุ่นใจของเราก็คือผู้นำของหมู่บ้านนี่แหละครับจากบ้านผู้ใหญ่มุ่งหน้าสู่บ้านเป้าหมายในหมู่ที่สามเดินทางไม่นานก็มาถึงพิกัดนี้นี่แหละครับคือบ้านของพี่หนิงลูกคนที่รับแม่ฉลวยมาอยู่ด้วยจากจังหวัดพิจิตรครับ เพียบเลย เนี่ยเหรอ โอ้บ้านหลังนี้ หมาเยอะมาก
รถไม่อยู่สักคัน รถยนต์ไม่อยู่มอเตอร์ไซค์ไม่อยู่
เขามีเบอร์โทรเขาอยู่เดี๋ยวจะเราเช็คเบอร์
เดี๋ยวลองลองลอง
อ๋อ
โทรเขาดู
ตามไหมคะตามไหม
โอเค ได้รบกวนหน่อยนะครับผม
เราเราเช็คเขาอยู่พิจิตรจริงๆนะพี่ญาติอยู่พิจิตรจริงๆอ่ะ
โอ้ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ใช่แล้วใช่แล้ว
อ๋อผู้ใหญ่รู้จักบ้านนี้ไหม
แต่รู้จักแต่ชื่อไอ้หนิงอ่ะ
รู้จักส่วนลูกรู้จักไอ้เจ้าหนิงอ่ะ
อ๋อใช่
เจ้าหนิงอ่ะ
อ๋อพี่หนิงใช่
ใช่ใช่หนิงใช่ใช่
ลูกชื่อหนิงใช่
หนิง
แต่เดี๋ยว
ถ้าตัวหนิง
ไอ้ไอ้หนิงผมพอรู้จักเขาแต่คุณ
สนิทดีด้วย
อ๋อ
แม่เขาเราไม่รู้จักแต่ว่า
อยู่
อ๋อครับผม
ดูเบอร์โทรไม่มีใช่ไหม
โอเค
เขาทำงานที่ไหนนะหนิงอ่ะ
ไม่แน่ใจแต่เขาเขาย้ายที่
ไม่แน่ใจเขาทำงาน
เหมือนเขาบอกว่า
ทำงาน
ทำงานโรงงานอะไรเงี้ยครับ
เออเขาแต่เขาย้ายอยู่เรื่อยไง
เมื่อก่อนทำอลูมิเนียมแล้วตอนนี้
อ๋ออ๋อ
แต่ก่อนเขาก็มาเที่ยวบ้านผมบ่อยๆนะหนิงอ่ะ
ครับ
เออถ้าบอกชื่อหนิงคงก็รู้จักแล้ว
ครับ
ต่อได้เปล่า
เอ๊ะแม่จะอยู่บ้านไหมเนาะ
ไม่แน่ใจอาจจะอยู่
ใช่เพราะแกตาไม่ดี
ลูกสาวอีกคนมาตามแม่ใช่ไหม
ใช่
เขา
เขาเคยไปอยู่กับครอบครัวบุญธรรม
แม่ชู
เออ อาจจะอยู่นะเนี่ยแต่ก็นี่
ยายอยู่
เพราะแกแก
ใช่
เปลี่ยน
แกชื่อบุญชูไหม
แกชื่อนงนุชไม่ใช่เหรอ
เออบุญชู
ลูกหรือว่า
แม่นุช
โอ้ยใช่
เออใช่ไหม
แม่ชื่อนุชใช่
แกชื่อแม่นงนุช
ตาเอ
แม่นุชแม่หนิงอะชื่อนุช
๋
โอ้ใช่จริงใช่จริง
แม่นุช
แต่เขาจะหัว
แม่นุชอยู่บ้านไหม
นอกจากเสียงน้องหมาก็ไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆเกิดขึ้นในบ้านเป้าหมายเลยละครับ
เรียกว่าลูกบ้านลูกชิ้น นิ้งเป็นนี่
ใครเป็นเพื่อนหรือว่าใครรู้ว่าเขาทำงานที่ไหนบ้างอะครับผม
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
เผื่อเต้ยจะไปหาเขาที่
ถามติ๊กต่อ
ไม่ติ๊กไม่ติ๊กถามไม่ติ๊กก่อน
ทำงาน
ว่าแต่ว่ามันออกจากไอ้ติ๊กไปนะไปย้ายอยู่ไปลงอยู่โรงไหน
อ่า อย่าอย่าลองถามอีกครับ ไม่แน่อาจจะอยู่ข้างในก็ได้นะแม่เขานะ
ใช่ใช่ใช่แม่อะไรนะลืมอีกแล้ว
เพราะว่าที่เขาใส่ใส่กุญแจขังไว้เลย
ใส่กุญแจนอกไปแล้ว
ถ้าอยู่ก็ใส่กุญแจขังไว้
ฮัลโหลติ๊ก
อ๋อ
เดี๋ยวกำลังติดต่อเพื่อนอีกคน
ติ๊กไอ้ไอ้หนิงอ่ะหนิงรัดน่ะหมอไปย้ายเพชรงานอยู่สายนะหนูแต่ออกจากอลูมิเนียมนานแล้วเนาะ
อ๋อจากโรงงานอลูมิเนียม แต่ก่อนเขาอยู่โรงงานตรงนี้อลูมิเนียม
อืม
ไวเทคประมาณนั้นใช่ไหมประมาณไวเทคใช่ไหม
มีมีเบอร์ธรรมดามีเบอร์เขาไหมจะขอเขาชื่อเขา
เออไอ้ไอ้ติ๊กมีเบอร์ไอ้หนิงไหมวะ
มีแต่เฟซเขาไม่รับ
อ๋อ อ๋อโอเคโอเครู้เรื่องก็
เพราะว่าเขา
คราวเนี้ยน่าจะเย็นทีเดียว
อืมเพราะเราไม่รู้
หมอเลิกห้าโมง
ต้องต้องตอนนี้ทำนี้
แล้วเราเราพอจะมีเบอร์พี่หนิงไหมครับเมื่อกี้
ไม่มีค่ะเมื่อกี้น้องก็ไม่มีไม่มี
มีมีเฟซเขาก็ไม่รับเนี่ยแสดงว่าทำงานที่เขาเอาโทรศัพท์ไว้ใน
เออใช่บางทีทำงาน
ในใน
อ๋อทำงาน
เขาก็ไม่ให้รับ
เขาไม่รับ
โรงงาน
โทรศัพท์เนาะ
บางทีอะ
น่าจะเย็นทีเดียวเพราะเขาเลิกห้าโมงอยู่แล้วเพราะเขาต้องมาดูแม่เขา
บางทีเขาไม่ ใช่เขาต้องมา
ใช่
อ๋อแต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวเต้ยอาจจะไปขอ ที่โรงงาน
ลอง ลองเช็คดู
เออติดต่อ
เออได้ได้
ว่าบริษัทไวเทคนะ
ลองคุยกับเขา
งั้นงั้น
บริษัทไวเทค
วาย
อ่าที่ที่
ไว้ไว้เทคเขาตรงไหน
วายเทค
ที่น้องรู้ว่าแต่ไม่รู้ว่าออกจากไวเทคไปยัง
เขา เฟซบุ๊ก เขาอะ
ใช่
มีมีเขียนที่ทำงานไว้ไหมผู้ใหญ่
นี่ไงหนูดู หนูดูหนูดูหนูดู
เออ
หนูดูดูสิ
ขออนุญาตนะครับผม
ได้ได้เลย
เป็น
Associate ที่ Y
ไวเทค
Y Tech
โอ้งั้นอยู่ที่นี้
ก็ไวเทคแหละแต่ว่าไวเทคไหน <laughs> ดูหน้า
ลองดู
แถวนี้มีที่ไหนอะ
บริษัทดิ
มีสอง
มันมีสองไวเทค
เออดูดูหน้า
หยุดครับ
อ๋อเออ มันกดเข้าไปดูไม่ได้วะ
อืม
ถ้ามีอะไรก็เอาเบอร์ผู้ใหญ่เขาไว้ก็ได้
ได้ได้เต้
ได้ได้
เนาะมีอะไร
รบกวนขอไว้หน่อย
ได้ครับ
ก็ประสานก็ได้นะ
นะครับผู้ใหญ่ ครับผม
มีอะไรก็ประสาน
ขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณมาก
ได้ขอบคุณมากโอเคโอเคขอโชคดีครับขอโชค
ครับได้ได้ได้
ๆขอบคุณ
ขอบคุณคร
ดีครับผมครับผมครั
ครับ
ับ
บ
เราเดินทางต่อไปยังโรงงานที่คิดว่าพี่หนิงอาจจะทำงานอยู่ที่นั่น เมื่อถึงปลายทางเราใช้เวลาสอบถามและพูดคุยกับเจ้าหน้าที่สักพัก สุดท้ายก็ได้คำตอบครับ เขาลาออกไปแล้ว กลับไปรอที่บ้านเขานั่นแหละดีที่สุด The best choice is
เพราะว่าเขาเลิกงานห้าโมงกว่าจะมาถึงบ้านก็คิดว่าสักห้าครึ่ง
เธอรู้ได้ไงเขาเลิกงานห้าโมง
<laughs> ไม่รู้นะเดาจากกะปกติ
ถ้าเป็นสาวโรงงานห้าโมงไหมเออ
แต่ก็ไม่รู้เขาเข้ากะไหนเออ
แล้วรู้ได้ไงเขาทำงานโรงงาน
ไม่ใช่ไปถึงบ้านเขาอาจจะอยู่บ้านแล้วก็ได้
กลับมาปักหลักที่หน้าบ้านของพี่หนิง ตอนนี้เราทำได้แค่รอ แล้วก็พยายามถามคนแถวนั้น ภาวนาขอให้เราได้เจรจาความตั้งใจครั้งนี้กับพี่หนิงก่อนอาทิตย์ตกดินนะครับ ไม่งั้นภารกิจในช่วงหลังพระอาทิตย์ตกคงเป็นไปอย่างลำบากแน่ๆ
พี่ พี่รู้จักแม่ชูเปล่า อ๋อขอบคุณครับ
ฮะ ตะโกนไปก่อน น้องแม่ชูไหนอีกอะแม่นงนุช โอ้ยเดี๋ยวนะต้องมาเอาลืมว่าต่อ
ขอโทษลูกเพจ
ไม่รู้
สวัสดีจ้า หนูจะมาหาแม่นงนุชเนี่ย รู้จักไหม
ไม่รู้จักค่ะเพราะแม่ก็ไม่ได้อยู่ที่นี่
หรอ เรามาป้วนเปี้ยนหน้าบ้านเขาเนี่ย
ระหว่างรอและเจาะแจ๊ะไปเรื่อย ในที่สุดฟ้าก็ใจดี ส่งเพื่อนบ้านของพี่หนิงคนนี้มาเจอเราที่หน้าบ้านครับ
รบกวนพี่หน่อยนะ ลูกเขาจะตามหาแม่ แล้วแล้วตามหามา แม่เขาอะชื่อแม่ แม่อะไรนะ ลืมอีกแล้ว แม่บุญชู แม่นงนุช แม่นงนุชเป็นแม่ของพี่หนิงอะ
อ๋อ
ใช่ แต่ว่าทีเนี้ยเต้ยเต้ยเรียกแม่แม่นงนุชออก
อ๋อแกแกตามองไม่เห็น
แกแก ใช่ไหมใช่
ใช่ค่ะ
พี่พอจะเรียกแกได้ไหมพี่หนิงทำงานที่ไหนอะ
พี่หนิง อยู่นะ อยู่อยู่ในบ้านเพราะ
รอรอรบกวนพี่หน่อยนะ
ค่ะ
ได้ครับ <laughs> เกิบก็ไม่ได้ใส่ <laughs> ในที่สุดเพื่อนบ้านก็มาแล้ว
แกไม่แกไม่น่าอยู่บ้านค่ะ แต่ว่าแม่แกอยู่ตรงนี้แหละ
หรอ ปกติพี่ได้คุยกับแม่แม่นงนุชบ้างปะ
แต่เห็นแกอยู่เมื่อวานเพิ่งจะคุยกับพี่หนิง
หรอ
ใช่ค่ะ
อ๋ออีกบ้านหนึ่ง
บ้านหนึ่งเขาก็รู้จักกัน
อ๋อเหรอพี่แล้วพี่ไม่มีเบอร์พี่หนิงเหรอ
ไม่มีไปยืนคุยกันอยู่เมื่อวานนี้
เหรอ
ใช่ แก แกมีเบอร์พี่หนิงไหม เออ แกลองโทรหาติดไหม แกเข้าดึกไม่ใช่เหรอวันเนี้ย
<laughs> อ่า
แกน่าจะไปทำงานแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูรถแกก่อนนะ
ได้ได้
เออ ลองเรียกแม่แกดิ
เออ
ใช่ใช่อยู่ในบ้าน แต่หมาแกเยอะ
มีคนมาหาอยู่หน้าบ้านเอาละให้ยายตอบแป๊บเดียวยายก็ตอบแล้วนะ พี่บุ๋มคุยกับยายให้หน่อยเผื่อแกตกใจ
แก
แกคุยรู้เรื่องใช่ไหม
รู้เรื่องแต่แกมองไม่เห็น
เหรอ เลยเหรอ มองไม่เห็นเลย
ใช่เพราะแกจะพอพี่หนิงไปทำงานแกก็จะอยู่คนเดียว
โอ้เอ็นดูเนาะ
ในที่สุดความพยายามก็เป็นผล พี่หนิงตอบสนองการเรียกของเพื่อนบ้าน และออกมาพบเราจนได้ครับ
มีคนออกมาหมา
มาแล้วมาแล้วพี่หนิงมาแล้วเสื้อน้ำเงินมาแล้วพี่เดว
<coughs> เร็วอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง พี่หนิงสวัสดีครับ สวัสดีครับขออนุญาตนะ เต้ยนะครับเต้ยจาก จากเพจอีเต้ยอีจัน เต้ยทำรายการตามหาคนพลัดพรากจากกันครับผมมีลูกสาวอยู่คนหนึ่งเขาโทษนะพี่เขาจะตามหาแม่ เขาบอกว่าเขาไปเติบโตในครอบครัวบุญธรรม แล้วก็แม่เขาเนี่ยชื่อแม่หลวย พี่หนิงพอจะรู้ไหมว่าคุณแม่เคยยกลูกให้เป็นลูกบุญธรรม อะไรอย่างเงี้ย
สีหน้าพี่หนิงนิ่งๆ แต่ทำเอาหัวใจอีเต้ยนี่เต้นรัวมากเลยนะครับ คำตอบจะทำให้เราไปต่อกับความหวังของพี่แอนได้หรือไม่ ติดตามในตอนต่อไปนะครับ
ว้า หนักตีนนะ รองเท้าเสียเลย
เดี๋ยวว่าระวังนะ
เธอ ฉันต้องเปลี่ยนเกิบแล้วล่ะ
รองเท้าที่ซื้อมาเมื่อกี้อะ
โอ้ย
นั้นมันใส่ไอ้นี่นี่หว่า
ไม่ได้ พี่ ตรงตลาดอะเหรอโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ เออเนี่ยลมหนึ่งกู อืมหานี่บอกเฮ้ยไข่หุย ไปเปลี่ยนเกิบก่อน รถตู้ประจำทาง ไปปั๊มพีทีข้างหน้าพี่
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้